ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 8 มกราคม พศ 2564 พบกับผมชวนัย อัครพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 35 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot เมื่อคืนนี้นะครับที่ออกอาการ sideway อย่างชัดเจนเลยทีเดียว คือแกว่งอยู่ในกรอบประมาณ 1,910 ถึง 1,920 นะครับ ถ้าใครคิดจะเล่นรอบในกรอบนี้เนี่ยก็จริงๆก็เล่นได้นะ แต่ผมอยากจะเสนอว่าเล่นน้อยๆก็พอครับ เพราะธรรมชาติของ sideway เนี่ยมันคือการสะสมกำลังหลังจากนั้นพอมันเบรกกรอบด้านใดด้านหนึ่งไปได้แล้วมันจะไปค่อนข้างไกลเลยทีเดียว ซึ่งอาจจะเป็นด้านตรงข้ามกับที่เราถืออยู่ก็ได้ดังนั้นก็เล่นน้อยๆปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครับ ทางด้านประเด็นข่าวสำคัญสำคัญในวันนี้นะครับก็มีเรื่องของพรรคเดโมแครตนะครับที่ได้ชัยชนะจากการเลือกตั้งของสวครั้งล่าสุดไป ก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพรรคเดโมแครตสามารถครองเสียงข้างมากในทุกสภาทั้งสภาล่างสภาบนและทำเนียบขาวได้แล้ว ดังนั้นในอนาคตเนี่ยหากคุณโจไบเดนอยากจะผ่านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือออกกฎหมายอะไรออกมา ก็มีโอกาสที่จะผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับพันธบัตรอายุ 10 ปีของสหรัฐเมื่อวานนี้เนี่ยก็เลยปรับเพิ่มขึ้นมากว่า 1% เลยพร้อมๆกับค่าเงินดอลลาร์ด้วยเพราะคนก็คิดกันว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะกลับมาดีขึ้นได้ราคาทองมันก็เลยสวิงย่อลงมาหน่อยๆอย่างที่เห็นนะครับคือตอนนี้มันตีกันอยู่ครับระหว่างความคิดที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะกลับมาดีกับเงินเฟ้อที่กำลังจะเพิ่มสูงขึ้นราคาทองคำมันก็เลยสวิงอยู่อย่างนี้นะครับสำหรับทางออโรราเราเช้านี้นะครับเราให้แนวรับไว้ที่ 1,905 ถึง 1,900 แนวต้านที่ 1,920 ถึง 1,930 และ Stop Loss เมื่อหลุด 1,900 ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่ผมอยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ารับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ